สวัสดีครับ พบกับผม Pai kab did วันนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนไปดูคฤหาสน์หรูกลางไร่ของผมนะครับ เราได้สร้างกันไว้ ราคาอาจจะหลักพันครับ แต่ความสุขหลักล้านแน่ๆครับ เนี่ยครับตอนนี้ผมได้อยู่ในพื้นที่ของผมแล้วนะครับ กลางไร่ของผมแล้วก็ตอนนี้นะครับ มันบรรยากาศตอนนี้ฝนตกครับ แต่อันนี้ผมได้ยืนเนี่ยผมเปียกๆอยู่เลยทุกคนเจอไหมกล้องผมออกจะสว่างหน่อยนะครับ แต่ทุกคนดูฝนทั้งฝั่งนู้นมืดมาแล้วนะครับ แล้วก็แถวนี้ผมก็ได้ปลูกพวกกล้วยอะไรไว้ เยอะไหมครับก็ในต้นเล็กๆนี่คือต้นข้าวทั้งนั้นเลยครับ เอาไว้ปลูกกินครับ นี่ครับเขียวๆนี้ต้นเล็กๆนะครับ ไม่ใช่หญ้านะครับ ต้นข้าวทั้งนั้น ยังไงก็อย่ารอช้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคฤหาสน์ของผมนะครับ ยังไง ถ้าใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืม Subscribe ผมด้วยนะครับ ไปดูกัน นี่นะครับ ทุกคนเราก็มาถึงคฤหาสน์ของเราแล้วนะครับ ดูครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่หรูหราคืนนี้ผมก็จะทำการนอนตรงนี้เลยนะครับ ดู เดี๋ยวเราจะขึ้นบ้านกันเลยนะครับ
พี่เอาไฟแช็กมาเถอะเดี๋ยวข้าพเจ้าจะ
ครับเมื่อกี้ผมก็ให้ทุกคนดูวิวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูวิวสวยมากเลย นี่ ฝนกำลังตกอยู่ครับ นี่ แล้วก็ผมจะให้ทุกคนไปดู ห้องครัวแบบสมัยโบราณเลยนะครับ ทุกคน วันนี้เราจะมาทำอาหารกันกินแบบสมัยโบราณเลยนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้ก็อาจจะมีไอเดียอะไรขึ้นมานิดนึง ในกรณีที่ไฟดับนะครับ แล้วเราไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จะหุงข้าวได้ เราก็จะมาหุงข้าวให้ทุกคนดูเลยครับ เราจะหุงข้าวด้วยหม้อเนี่ยแหละครับ แต่วิธีทำยังไงก็ลองให้ทุกคนไปดูกันเลยนะครับ แล้ววันนี้ก็เดี๋ยวให้อาจารย์มันเขาอยู่ในครัวแล้วครับ เดี๋ยวไปให้เจอกับอาจารย์ได้เลยครับ แล้วก็จะไปให้ทุกคนดูห้องนอนได้ครับเป็นยังไง ตอนนี้ก็ลองไปหาอาจารย์กันเลยนะครับ ไป นี่นะครับห้องครัวของเรา ดูห้องครัวของเราครับ ก็ดูอาจารย์ครับ ดูครับอาจารย์สบายเลยนะครับ เอาอาจารย์
เอาไฟแช็กมาดิ จุดไฟจะหุงข้าวแล้ว
อ๋ออาจารย์จะหุงข้าวแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ไปดู ห้องนอนครับนี่ครับทุกคน นี่คือห้องนอนของเรานะครับดู นี่ ออกจากกว้างเลย ก็นี่ ทุกคนใครเคยเจอไหมครับนี่ ที่หุงข้าวของเราเราจะหุงข้าวตรงนี้ ไปยังไงอย่ารอช้าเลยครับ วันนี้จะมีเมนูเด็ดให้ อาจารย์กินด้วยนะครับเดี๋ยวก็เราไปดูกันเลยครับไป
เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำอาหารกัน จุดไฟก่อนอันดับแรกนะฮะ โอ้เมื่อกี้ ขอไฟแช็กก็ไม่ได้โอ้โหลูกพี่มาจุดเองเว้ย ดู นี่
ไม่ต้องกลัวมืดครับทุกคนเพราะที่นี่เราหรูจัดนะครับดูเรามีไฟโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ
ครับ สำหรับวันนี้เราเพราะว่าเมื่อคืนนี้เราไปหา อันนี้เขาเรียกหอยเชอรี่ใช่ป่ะนี่
เมื่อคืนเราไปหาหอยเชอรี่กันนะครับ
หอยตัวหนึ่งเอ้ยไม่ใช่หอยตัวหนึ่งได้หอยมาถุงหนึ่งนะนี่เอ้ยมันนี่ อันนี้หอยนี่หอย และทีนี้เราก็ได้นี่มาด้วย ปลาดุกตัวหนึ่ง อันนี้เมนูอะไรนะหอยนี่
เดี๋ยวจะลาบหอยให้กินนะครับ
เมนูหอยก็คือลาบหอยนะฮะ
ถ้า
แต่ว่าเราก็มีอันนี้ เอาเมนูอะไร
ทองเหรอ
ฟักทองนี่เมนูอะไรดี
ไม่รู้
เอาเป็น อะไรนะ ผัดได้ปะ
ได้
เอาผัด เขาเรียกผัดอะไรนะผัดฟักทองอะผัดพริกแกงฟักทองเหรอ เออ
ผัดฟักทองก็พอ
โอเค แล้ว ไปสองเมนู แต่ต้องหุงข้าวกัน หุงข้าวเดี๋ยวมาดูก็วิธีหุงข้าว แบบธรรมดาธรรมดานะ
ใช่ครับ
แบบไม่ต้องใช้แบบ หม้อหุงข้าวนะสมมติว่าเรา อยู่มาวันหนึ่งไม่มีหม้อหุงข้าวขึ้นมาเนี่ย
ไม่ใช่ครับแบบ ไม่มีไม่ใช้เครื่อง ใช้ไฟฟ้าครับเผื่อวันไหนบ้านใครไฟดับอย่างเงี้ยดูแบบเราไปเผื่อจะไปหุงเองได้ครับ
ใช่
ไม่ยากเกินนะครับ แต่แค่ใช้เวลานิดนึง
สำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นฐานในการหุงข้าวที่แบบไม่ต้องใช้หม้อหุงข้าวนะแบบใช้ฟืนหุงข้าวแบบเนี้ยวิธีการหุงข้าว จะมีแบบขั้นตอนไม่เยอะหรอกแต่ว่าแบบ แต่เราก็ต้องใช้
ใช้เวลาครับ
นิดหนึ่ง ใช้เวลานิดหนึ่งก็คือตอนที่มันเดือดปุ๊บใช่ไหมฮะ เราก็จะต้องมาบีบว่ามันได้แล้วหรือยัง ถ้าเกิดบีบแล้วมันยังมี อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรมันยังแข็งอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอจนกว่า บีบแล้วมันจะไม่ออกนิ่มๆหน่อยอันนั้นก็คือเราก็ถ้าน้ำมันยังเหลืออยู่เราก็เทน้ำออกหลังจากนั้นเราก็จะมา <coughs> พอเทน้ำออกปุ๊บทีนี้เราก็จะมาเขี่ยมันให้เท่ากัน ให้มันเสมอกัน หลังจากนั้นเราก็จะมาเรียกผิงไฟ แล้วก็หมุนหมุนไปแล้วหมุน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 ไปให้มันโดน สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะสุกนะฮะ ไอตอนเรียนลูกเสือนี่มันใช้แบบนี้ไม่ใช่เหรอ ก็คือเราใส่น้ำครั้งเดียวแล้วก็ สุกครั้งเดียวไม่ต้องเทน้ำทิ้งใช่ไหม แต่นี่เราจะใช้อีกสูตรหนึ่งก็คือจะเทน้ำทิ้งหน่อย โอเคครับนี่ฮะ ก็คือเรา จะใส่น้ำเข้าไปแล้วทีนี้เราเมื่อกี้ ซอยไปทีหนึ่งแล้วก็ซาวอ๋อซาวโทษทีไม่ใช่ซอยฮะ
ซาวน้ำไป ซาวน้ำไปรอบหนึ่งแล้วแล้วก็เราจะใส่น้ำเข้าไปใส่เต็มเลยนะครับ
สงสัยชอบซอย
ใส่น้ำเต็มปั๊บเราก็จะไป ตั้งหม้อเลยครับ
อันนี้อะไรวะ
ป
อ๋อิ
ดฝา แล้วก็ตั้งหม้อรอจนกว่าจะเดือดนะครับแล้วก็เราจะมาดูอีกรอบหนึ่ง
อือหือ อือหือ ที่ใครทักวะ เสียงติ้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 ง สาวผู้ใดเนาะ อ๋อไม่ใช่สาวที่ไหนวะ
ครับทุกคนนี่ต่อไปเราก็จะทำกันย่างปลาดุกที่เราไป แทงได้กันเมื่อคืนเหมือนกันนะครับนี่ เจอไหมครับปลาดุกนี่ครับผ
เฮียขีดตะกแตน
มหมักเกลือไว้แล้วนะครับนี่เปิดไฟแผงโซล่าแล้วครับดู อยู่ในป่ายังมีไฟนะครับ นี่เราก็จะทำกันย่าง ปึ๊บพิงไว้อย่างนี้นะครับทุกคน พิงไว้อย่างนี้แหละ นี่ แล้วต่อไปผมก็จะ ต้มหอยแล้วก็ไปทำลาบรอถ้าข้าวสุกนะครับ ครับตอนนี้ข้าวเขาก็เดือดแล้วนะครับดูทุกคน แต่เราก็ต้องรอจนกว่ามันจะสุกนะครับถ้ามันสุกเราก็จะมาซาวน้ำนะครับ ตอนนี้มันเดือดอยู่ ต้องรออีกประมาณ5 นาทีก็จะสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราเปิดฝาทิ้งไว้อย่างนี้แหละ
ทุกสิ่งที่เธอมี
เอาไม่เอาน้ำมา ต้ม ต่อไปครับเราก็จะทำการต้มหอยนะครับ เราก็ใส่ตะไคร้กับ ใบมะกรูดไว้นะครับดับคาวมันนะครับ นี่ จะทำการต้มหอย อันนี้ใส่น้ำครับ นี่ครับจะได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเข้าสุกปั๊บเราก็จะทำการต้มเลยนะครับ ครับตอนนี้ข้าวของเราก็สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องสาวข้าวออกน้ำออกไปนะครับให้หมดนะ ทำการซาวน้ำออกให้หมด ตัดไว้พอโอ้น้ำแห้งแล้ว น้ำไม่ค่อยมี ครับเราซาวน้ำเสร็จปั๊บเราก็จะผิงไว้นะครับ ผิงไว้จนกว่าแกงเราจะเสร็จทุกอย่างเลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้ผิงก็ไม่เป็นไรนะครับมันไม่เสียหายอยู่แล้วครับ แต่นี่เราจะทำการผิงไว้ ข้าวของเราก็สุกแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็น ต้มหอยนะครับ เรียบร้อยต่อไปก็รอต่อเลยครับครับตอนนี้เราทำ ต้มหอยสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเทน้ำทิ้งก่อน เทน้ำทิ้งเสร็จปั๊บเดี๋ยวเราก็จะ เอาหอยเนื้อหอยออกจากเปลือกนะครับแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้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 นแล้วก็จะเอาไปลาบครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาไปผัดเผ็ดครึ่งหนึ่งนะครับ โอ้ร้อนจิ๊บ ดูครับดูหอย ว้าว โอ้โหร้อนจุ๊บไป แล้วก็เราจะไปแล่เป็นชิ้นๆแล้วก็ไปผัดนะครับนี่ ครับหอยที่ผมหั่นไว้เป็นชิ้นๆนะครับได้เต็มถ้วยนี้เลยครับ เราจะแยกเป็นสองส่วนเอาไว้ลาบกับผัดเผ็ดนะครับแล้วนี่ ผมได้เตรียมเครื่องไว้แล้วนะครับนี่ผมใส่ น้ำมันกับ พริกแกงไปนะครับ เจอไหมครับทุกคนนี่ น้ำมันกับพริกแกงคั่วคั่วเดี๋ยวจะทำเป็นผัดพริกแกงหอยนะครับ นี่เรียบร้อยต่อไปก็ใส่หอยลงไปนะครับ ที่ใส่หอยลงไป นี่ครับใส่หอยลงไปนี่ครับ ก็คลุกให้เข้ากันนะครับนี่ อึ๊บแล้วก็เดี๋ยวจะ ปรุงรสตามใจชอบนะครับเดี๋ยวลอง ไปดูวิธี ลาบหอยกันต่อเลยนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะทำลาบนะครับใส่ข้าวพริกป่นลงไป ก็ใส่ ชูรสครับ น้ำปลา ก็คลุกให้เข้ากันครับ ก็มะนาวครับ แค่นี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา ดูเวลา เสร็จทุกอย่างเลยนะครับแกงทั้งหมดที่เราทำไว้วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตกินข้าวกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนดูบรรยากาศตอนเช้าพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับเรากินข้าวเสร็จก็จะทำการพักผ่อนแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเจอกันครับพร้อมบรรยากาศสวยๆครับ เข้าเลยอาจารย์
โอ้โหยุงนี่ก็เยอะจริงๆ